ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการ ท่านรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมหมูโสส่งเสริม วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงปริศนาต่างๆในพระโอวาท คือจริงๆพระโอวาทเนี่ยส่งมานะครับ คือบางอย่างเนี่ย โดยภาษาแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนปริศนา บางคนก็ไขปิด บางคนก็ตีความได้ บางคนก็ตีความไม่ได้นะครับ คือบางอย่างก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจ แล้วเราก็ต้องมา เปรียบเหมือนการไขปริศนา ยกตัวอย่างเช่นในปี 2554 เนี่ย พระอาจารย์ มาเมตตาให้พระโอวาทที่ นครปฐม คือให้เรื่อง 3 ใบคำขอ 5 ปณิธานเนี่ย แล้วก็การทำบุญ ให้เจ้าหนี้นายเวรเนี่ย 3 ส่วน แล้วฟ้าประทานให้ 7 ส่วนนะครับ คือมันก็มี คือการตีความเนี่ย ต้องมาขยายความแต่ละแห่งก็อาจจะ ขยายไปคนละแนว แต่ก็ มันก็เปรียบเหมือนในสมัยพุทธกาลนะ พระพุทธเจ้าต้องใช้ถึง 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยโปรดคนน่ะ คือใช้ข้อความเดียวไม่ได้ ในพระโอวาทนั้นก็มีอยู่ใจความสำคัญที่ผู้น้อยจับใจความได้ก็คือพระอาจารย์บอกว่า ถันจูอย่าดูเบาปล่อยปะละเลย 3 ใบคำขอ 5 ปณิธาน ให้ศึกษาให้เข้าใจดีๆ จะใช้นำพาคนได้ ส่งเสริมคนได้มาก เนี่ย พระอาจารย์ก็พูดไว้เท่านี้ แต่ก็ไม่ได้ขยายว่าไอ้ศึกษาแล้วบอกว่าใช้ทำยังไง จากการประมวลผลหลายๆปีที่ผ่านมานี่นะครับคุณน้อยก็ มาหลายๆพระโอวาทก็ ใบคำขอเนี่ย หรือ5ปณิธานเนี่ย เราได้ทำกันครบหรือยัง ได้ใช้กันครบหรือยัง ปรากฏว่า เราใช้ใบแรกกันมากครับ แต่มันก็เป็นธรรมดานะครับ คุณน้อยเคยถามเรียนอาวุโสระดับบนๆเนี่ย ท่านบอกว่าขนาดใบแรกอะ ไม่รู้จะกี่ปีว่าคนจะยอมรับ หมายถึงการรับธรรมะเนี่ย ตัวผู้น้อยก็เป็นคือแรกๆก็ไม่เชื่อแล้วก็ไม่ยอมรับหรอกเชื่ออะไรกับกระดาษแผ่นเดียวอะไรทำนองเนี้ย คือแรกๆก็จะมีความคิดแบบนี้เหมือนกันทุกคนนะครับ แต่ก็หลายๆปีผ่านมา ก็ความศรัทธาก็เกิดขึ้นก็เชื่อครับใบแรกใช้เยอะมาก ทุกครั้งที่รับธรรมะก็จะใช้ใบแรก พอแล้วใบที่สองอ่ะ น้อยแทบจะแบบว่า บางคนยังไม่ได้ยินเลยว่าใบคำขอเนี่ยมีถึง3ใบผู้น้อยออกไป ทั่วๆไปออกไปถามเนี่ยเขาบอกเขาไม่เคยได้ยินอ่ะ ถามเขาว่าเคยได้ยินพิธีทำชาวป่าไหมเขาบอกไม่เคยอ่ะไม่รู้ไม่เคยเห็นด้วย มีแต่อาวุโสบางคนเท่านั้นเองที่เคยเห็นแต่เป็นส่วนน้อยอาจจะไม่ถึง 20% ด้วยซ้ำไป คือใบคำขออ่ะคือมันมี3ใบนะครับคือพระอาจารย์ให้ไว้3ใบ ใบที่2เนี่ยเขาเรียก เอาไว้สำหรับทำชาวป่า การโปรด3โลกเนี่ยไม่ใช่โปรดเฉพาะโลกมนุษย์นะครับต้องโปรดยมโลกด้วย แล้ววิญญาณน่ะพ่อแม่พี่น้องบรรพบุรุษของเราอ่ะที่ตายไปโดยที่ไม่ได้รับธรรมะเนี่ย พระอาจารย์ให้ใช้ใบเนี้ย ใบฉุดช่วยวิญญาณหรือว่าชาวป่าเนี่ยช่วยได้ แต่หลายๆคนก็ ไม่เคยได้ยินนะเนาะเพราะว่าอาวุโสบางท่านก็ผู้น้อยเรียนถามอาวุโสว่าทำไมไม่ส่งเสริมให้เยอะอ่ะ อาวุโสตอบว่าไงรู้ไหมครับคือ อาจารย์จากไต้หวันนะท่านเกรงใจคนไทย ท่านกลัวว่า คนไทยอ่ะจะหาว่าคนไต้หวันมาหลอกเอาตังค์ เพราะว่าการใช้ใบคำขอทุกใบเนี่ยมันต้องมีเงินทำบุญไง แล้วการฉุดช่วยวิญญาณเนี่ย พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราที่จะทำพิธีเนี่ย ต้องใช้บุญเยอะอ่ะต้องทำบุญเยอะ หลายคนก็ไม่กล้า กลัวไม่กล้าทำ คือแบบว่าก็ถ่อมตัวคิดว่าคงไม่สามารถจะช่วยได้หรอกอะไรทำนองนี้นะครับ คือใบที่สองเนี่ยมันต้องช่วยครับถ้าไม่ใช้ใบนี้ก็โปรดสามโลกไม่ได้ เราจะได้ยินการโปรดสามโลกโปรดสามโลกอ่ะ มันต้องมีวิธีการมีพิธีกรรมจึงจะช่วยได้ ใบที่สองก็ผ่านไป มีคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างไม่กล้าทำบ้างนะครับ อันนี้ต้องกราบขออภัยอาวุโสที่พาดพิงถึงนะครับคือก็ไม่ได้ว่าใครนะครับ แล้วก็มาถึงใบที่3ใบที่3นี่ผูกบุญสัมพันธ์ นี่บางคนไม่เคยได้ยินเลยนะเนี่ยใบเนี้ยไม่เคยได้ยิน มีแต่อาวุโสทางไต้หวันน่ะ เขาจะใช้ผูกบุญสัมพันธ์กับที่ อาวุโสที่กลับคืนเบื้องบนที่เป็นต้าเซียนน่ะคือเขาจะเชิญกลับมาเนี่ยเขาจะใช้ใบนี้กัน เขาจะใช้ ก็ใช้ได้แค่นี้นะครับคือไม่ จะใช้มากกว่านี้ก็ยิ่งมันยิ่งยากขึ้นไปอีกก็การจะให้คนเชื่อเนี่ยมันยากมากๆก็ไม่ได้ใช้กันก็เลยใช้ได้น้อยมากเลยใช้เฉพาะผูกบุญสัมพันธ์กับ อาวุโสที่กลับคืนเบื้องบนขึ้นไปแล้วก็ว่าก็กลับลงมาเนี่ย ว่าไปถึงไหนแล้วได้อริยฐานะทางธรรมอะไรที่เราได้ยินว่าต้าเซียนต้าเซียนนะครับคือกลับไปแล้วก็จะได้ตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะครับคือจะกลับลงมาบอก แล้วก็มาพูดถึงเรื่อง5ปณิธาน5ปณิธานเนี่ย คือข้อแรกก็คือขอปิดชั้นฟื้นฟูจิตเดิมแท้ ก็ แล้วก็ ปณิธานชิงโข ปณิธาน เจ้าตำหนักพระบุคลากร มันมีปณิธานข้อที่5เนี่ยนะครับคือ สำนึกขอเข้ามา สำนึกขอเข้ามาเนี่ย ก็บางคนก็เลยคิดเอาเอง คือด้วยอาจไม่ได้ลบหลู่นักธรรมอาวุโสนะครับต้องขออภัยด้วย คือก็คิดเอาเองว่าเราก็ไปกราบพระเช้าเย็นเนี่ยสำนึกทุกวันแล้วไม่ต้องใช้เนอะ พระอาจารย์ให้มาเนี่ยไอ้ปณิธานข้อนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่ต้องตั้งก็ได้ เราปฏิบัติเอาโดยที่ว่า ปฏิบัติจริงโดยที่ว่าไม่ต้องตั้งก็น่าจะได้จริงๆไม่ได้ครับถ้าเราตีความให้เข้าใจ ไม่ได้เพราะอะไร เราเปรียบเทียบกับปณิธานชิงโขเนี่ยคนกินเจบางคนเคร่งยิ่งกว่าคนที่ตั้งปณิธานชิงโขอีก ก็ยังบอกว่าไม่ได้ไงถ้าไม่ตั้งเนี่ยฟ้าคนไม่ได้ฟ้าดินไม่ได้ร่วมรับรู้เนี่ยไม่ได้เหมือนกันครับ ปณิธานข้อที่5เนี่ยสำคัญ แล้วที่ละไว้ในฐานที่เข้าใจเนี่ยสำนึกขอขมาแล้วก็ต้องให้อภัยลูกหนี้เราด้วย สำนึกขอขมาต่อเจ้าหนี้นายเวรเราด้วย ไม่ใช่สำนึกขอขมาเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การสำนึกขอขมาเนี่ยมันมีหลายขั้นนะครับมีหลายที่แบบที่เราจะคิด แล้วที่เราจะนำมาใช้ คือมันเป็นขั้นๆน่ะแล้วแต่ว่าใครจะเอามาได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่พูดให้คนเข้าใจยากแล้วก็การยอมรับก็ยาก คือบางทีพิธีกรรมเนี่ยมันสำคัญบางคนบอกพิธีกรรมไม่สำคัญน่ะ ก็มันคือเริ่มแรกอะสำคัญพอมาถึงปลายเกิดไม่สำคัญเนี่ย ได้ยินปริศนาคำที่ว่าเสมอต้นเสมอปลายไหมครับ ได้ยินกันบ่อยมากเลยคำเนี้ย บอกว่าต้นทำยังไงปลายก็ต้องทำอย่างนั้นไม่ใช่ต้นทำซะหรูหราพอปลายไม่เอาละ เนี่ยขอโทษนะครับใช้คำชาวบ้านไปหน่อย คือตอนต้นเชื่อทำพอถึงปลายบอกไม่ใช่อ่ะไม่ต้องก็ได้อะไรทำนองนี้นะครับคือวันนี้ก็ขอโอกาสพูดแบบกันเองเนาะพูดแบบบ้านๆเราศึกษาร่วมกันน่ะไม่ต้องใช้พิธีกรรมมากเพราะบางทีใช้ศัพท์อะไรสูงจนไม่เข้าใจอ่ะครับ มันต้องฉุกคิดนะครับคือวันนี้ผู้น้อยก็มาพูดให้อาวุโสทุกท่านเนี่ยฉุกคิด ว่ามันน่าจะจริงเนาะผู้น้อยเคยไปที่กรุงเทพอ่ะ ผู้น้อยชูนิ้วขึ้นมา3นิ้วเลย นิ้วหัวแม่มือเนี่ยใช่นิ้วไหมครับนิ้วชี้ใช่นิ้วไหมครับนิ้วกลางใช่นิ้วไหมครับ เขาบอกใช่ อาวุโสก็บอกว่าใช่ ผู้น้อยก็เลยย้อนมาที่3ใบคำขออ่ะ ใบคำแรกโอ้ใช้กันอย่างคึกคักเลย ใบที่2ไม่ค่อยได้ใช้อะไม่ค่อยได้ยินใบที่3นี่บอกไม่ต้องใช้ก็ได้ เนี่ยมันน่าคิดนะครับคือเราต้องคิดใหม่แล้วเพราะว่าเราเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เราจะคิดเก่าๆไม่ได้อย่างปริศนาซินหมินเนี่ยเปลี่ยนแปลงใหม่อะเราใหม่อะ เราเป็นคนใหม่แล้วอะทำไมเราใช้ความคิดเก่าๆอะ เนี่ยตรงนี้ก็สำคัญคือไม่ได้คือขอชี้แจงให้อาวุโสฟังตรงนี้คือเราเปลี่ยนใหม่แต่เราใช้ความคิดเก่าอะ เหมือนการบำเพ็ญธรรมเนี่ยแต่ละยุคเนี่ย คือ เราถึงยุคอัตโนมัติแล้วนะครับเนี่ย แต่เรายังใช้แบบเก่าอ่ะ มันต้องเปลี่ยนใจนะครับก็ขอประทานอภัยอาวุโสนะครับไม่ได้ลบหลู่นะครับ แล้วก็ไม่กล้าอาจเอื้อมที่ บอกกล่าวอาวุโสนะครับแต่ตอนนี้ว่ามันอยู่ใน สถานการณ์ที่ว่าต้องพูดอะสถานการณ์ที่ต้องพูด คือ ถ้าไม่ถูก อะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ คือพระอาจารย์เนี่ย บอกว่าให้ทุกวิถีการทุกวิถีทางที่จะโปรดสามโลกอ่ะไม่ให้ยึดติดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อาวุโสก็สอนสั่งมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ คือไม่ให้จับผิดจับถูกเนี่ย คือฟ้าน่ะ มองทุกคนเสมอกันนะครับไม่มีผิดไม่มีถูก แต่บางครั้งอ่ะ เรามานะเราก็ยังใช้ทางโลกอ่ะ มาดำเนินการ พอเราใช้ทางโลกมาดำเนินการเนี่ย ใครทำไม่เหมือนเราเนี่ยเราจะจับเลยว่าผิดแน่ๆ คือผิดจากเรานะครับไม่ใช่ผิดของฟ้ามันผิดจากเราอ่ะ เราเคยทำอย่างเงี้ยเขามาบอกอีกอย่างนึงเนี่ยมันผิดคือผิดจากเรา คือการตีความเนี่ยคำว่าผิดถูกเนี่ย พระอาจารย์เคยมาให้ คนผิดจะอยู่ในใจ นอกใจเนี่ยไม่มีคนผิดเลย ระดับอริยเจ้าก็พูดเหมือนกันหมดนะครับว่า เขามองไม่เคยเห็นใครผิดเลยอ่ะเขาเห็นแต่ตัวเองผิดเนี่ย ไม่ใช่จับผิดจับถูกกันพระอาจารย์ก็ท้อใจนะครับตรงเนี้ยบางทีเราทำงานแล้วเรา แต่ก็ต้องเห็นใจคนทำงานนะครับคนทำงานก็ต้องมีระเบียบ บางของบางอย่างเนี่ยมันใช้ทั้งสองอย่างเลยเหมือนอะไรต่างๆเนี่ย คือมันใช้ทั้งสองอย่างแล้วแต่เราจะใช้อย่างไหนนะครับคือวันนี้ก็มาพูดถึงปริศนาต่างๆอย่างปริศนาอีกปริศนาหนึ่งก็คือ ชาววีรธรรมเนี่ยก็มีชาววีรธรรมเนี่ยก็พระอาจารย์ก็บอกว่าถ้าใครอ่ะ สามารถให้อภัยคนอื่นได้เนี่ยก็จะได้เป็นชาววีรธรรม คือเป็นชาววีรธรรมก็เราก็เชิญชวนอาวุโสทุกท่านมาเป็นชาววีรธรรม เป็นชาววีรธรรมนี่ได้ประโยชน์มากนะครับจะได้รับการคุ้มครองจากพระโพธิสัตว์กวนอิมพระอาจารย์จี้กงแล้วก็พระโพธิสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์จะคุ้มครองเลยนะครับเพราะอะไรอ่ะชาววีรธรรมเนี่ยคือผู้ที่ มีจิตเมตตา ให้อภัยทานคนอื่นได้อโหสิกรรมคนอื่นได้ เนี่ยมันก็เป็นปริศนาบอกให้เราอ่ะ มาใช้ความคิดตรงนี้นะครับความคิดต่างๆเนี่ย คือมันบางอย่างเนี่ยมันพูดไม่หมดปริศนาแต่ละปริศนา วันนี้คุณน้อยก็มาพูดเรื่องปริศนาเนาะปริศนาว่าเนี่ยมันให้รูปมาดูเป็นปริศนาเงี้ยเรา จะตีปัญหาออกไหม ว่าแล้วเราจะนำมาใช้ยังไงให้มันเกิดประโยชน์นะครับ อีกปริศนาหนึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ธรรมะเป็นคอขวด หมายความว่ายังไงเราดูคอขวดนะครับเรา ดูรถที่จอดอยู่จำนวนมากๆอ่ะเป็นหมื่นๆคันน่ะแต่จะไปออกทางแคบๆช่องเดียวอ่ะ ครับมันคอขวดอ่ะข้างในมันกว้างใช่ไหมมันจะไปแข่งกันออกตรงนั้นอ่ะเขาเรียกคอขวดมันก็จะติดอยู่ตรงคอขวดน่ะ มันก็ทำให้ปริศนาคอขวดนี่ก็คือทำให้เดินไม่ได้นะครับ เดินไม่ได้ก็เหมือนหลักธรรมเนี่ย หลักธรรมฟ้าเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ส่งลงมาตลอดเวลา ผ่านอาวุโสผ่านพระโอวาทมา ก็มาติดความรู้นะครับตรงเนี้ย คอขวดเนี่ยมันเกิดจากความรู้นะครับไม่ใช่เกิดจากปัญญา พอผ่านลงมา มาติด ความรู้ของระดับตรงกลางคืออาวุโสเนี่ยจะส่งลงเบื้องล่างที่เขาเรียกเฉิงสร้างฉี่เซี่ยเนี่ย พอส่งลงมามาติดคนที่มีความรู้เอาลงไม่ได้ ฟ้าก็ผ่านลงมาถึงข้างล่างไม่ได้เนี่ยปัญหาคอขวดมันอยู่ตรงนี้นะครับติดปัญหาคนที่มีความรู้มากๆอ่ะ ครับมาติดตรงนี้ขออนุญาตพูดนะครับไม่ได้ลบหลู่นะครับ คือมันผ่านไม่ได้ไง เหมือนตัวอย่างเช่นเนี่ย ตัวอย่างเช่นยุคเนี้ย คืออาวุโสจะให้หุงข้าวแบบใช้เตาอั้งโล่อะ ผู้น้อยข้างล่างเขาจะใช้เตา ใช้หม้ออัตโนมัติแล้วอาวุโสบอกไม่ได้ต้องใช้อังโล่แบบเก่า คือต้องยึดของเก่าไว้เนี่ยในความรู้เก่าเนี่ยคือที่ว่าติดความรู้ก็คือความรู้เก่าเนี่ยครับคือไม่รับของใหม่ เนี่ยที่ว่ามา พระอาจารย์เนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงเลยตอนเนี้ย คือเลยบอกว่า ธรรมะเนี่ยมันเป็นคอขวดคือมันมาติดของเก่าอ่ะ คือถ้าคนไม่ติดยึดของเก่านะยอมรับของใหม่เนี่ยคอขวดก็จะหายไป แล้วคอขวดเนี่ยเกิดจากอะไร ผู้น้อยก็ไขปริศนา มีอาวุโสถามผู้น้อยว่าแล้วจะแก้ยังไงอะคอขวดเนี่ย ผู้น้อยโชคดีนะที่ว่าเตียนซือเมตตาให้แก้ เอาปัญหามาเนี่ยจะได้รู้ ก็คอขวดมันแคบเพราะอะไรอ่ะในพระโอวาทมี เหมือนใจเราอ่ะปกติใจทุกคนเนี่ยกว้างเท่ากันนะครับถ้าเราเอาคนผิดมาไว้ในใจเนี่ย พอคนผิดอยู่ในใจใจก็จะแคบพอใจแคบทางก็จะแคบมันจึงเกิดคอขวดนะครับ เนี่ยมันจะเป็นปัญหาอย่างนี้นะครับโอ้พอดีฝนตก วันนี้ก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสแค่นี้นะครับฝนตกและมันคงจะไม่ชัดเจนและ ขอบคุณอาวุโสครับที่ดูมาถึงป่านนี้เดี๋ยวครั้งหน้าต่อไปค่อยสนทนากันใหม่นะครับหากพูดผิดพลาดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัย ล่วงเกินนักธรรมอาวุโสก็ขออภัยนะครับแล้วก็ ขอบคุณอาวุโสทุกท่านนะครับสวัสดีครับ